ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายค่ายค่ะ ค่ะ คุณยายค่ายนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นฝันเห็นเสื่อมกระแลงเนาะค่ะ เป็นตัวเลขแดงจึ่งคืงอยู่สายเสื่อมกระแลงเนาะค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายเพิ่นสิให้แนวทางเขาจังใด กระบอกเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายค่ายพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ขายค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ค่ะ มันนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่ค่ายค่ะ
อืม
ค่ะแม่ค่ายนี่เพิ่นฝันดีค่ะ คลิปก่อนหน้านี้ค่ะบ่ได้มาเอาเพิ่นบ่ได้มาติดตามเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าป้าบนคนอีสานเพิ่นมาเอาเนาะค่ะ แต่ว่า
อืม
เจ้คำสามตัวเต็งกำลังมาค่ะกำลังมาติดตามคุณยายเนาะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ ว่าเพิ่นฝันดีแห้งค่ะ เพิ่นฝันจังไดค่ะ คุณยาย
นักว่าฝันเห็นคนใต้คนใต้น่ะมาลักเสือ
ค่ะ
มาลักเสือมากระแลง
อืม
พอจักมันไผไปพื้อวังก็จะมันจะข้างก็ไผ่
ค่ะ
พื้อเสืออยู่จริงๆ <laughs> แม่แน่ไปประเทศเหลนแขนเสือยังวะ
อื ม อืม
ค่ะ
เก่าชุนนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าได้ลงไปแล้วแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแฮงว่าซั่นฝัน
เออหมอนี่เอาแล้ว
เมื่อคืน
คืนนี้
ค่ะอ๋อเมื่อ
นี้เอาเมื่อคืนนี้
คน
คืนนี่ก็ฝันดีแห้ง
ค่ะจึงว่าได้ติดตามแม่อีกเนาะ
อืม ฝันดีจ้าล่ะ
ค่ะ อืม
อืม
เป็นจังไดต่อค่ะคุณยาย
แต่ความพันคือคืน
บ่มีเลยเท่านี้ล่ะ
บอกคุณยายว่าฝันแบบว่า
พันเมื่อคืนพันว่าทำบุญน้ำพญาหลวง
เมื่อคืนนี่แม่
เออทำบุญนะพ่อใหญ่
นั่น
เออหูยินว่า
เออก็บอกต่อที่
เออ
ฝัน
บ้านนี้ก็ว่า
ละต้น
เออได้ยินว่าฝัน
หากเขาสิไปอำเภอหน้านาง
โอ้ ค่ะ
มาเฮ็ดบุญเนาะก็มีคนเกี่ยวหมาเกี่ยวผู้มันบอก
ค่ะ
ชื่อมาให้แน่เด้อจัก300 บาทแม่วางที่
อ๋อ
อืมชื่อน้ำมางนั่น
ซื้อหน่วยหมาก
อืม <laughs> ยาวหน่อยเด้อเอา300แม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบุญมันบ่แล้วง่ายเนาะแต่ละ
อืม เฮ็ดบุญ บุญน
อืม
เป็นไง
ำ
น้ำผู้ใหญ่นี่ละ
คุณตาเนาะ
อืมอืม
นำพ่อใหญ่เพิ่นเสียชีวิตไปเฮิงแล้วเนาะ
เออ
ค่ะ จนได้เฮ็ดบุญเฮ็ดอันนี้นำเพิ่น
อืม
สั่งว่าให้ซื้อหน่วยหมากมาให้จัก300จังซี่บ่
เออ
อ๋อ
คือ300 บาทเด้อแม่วางสิ
ค่ะ ก่อนสินอนนี่ อธิษฐานอยู่บ่ยายจังได้ฝัน
อธิษฐานหะน้ำพ่อใหญ่แล้วไหว้เพิ่นติเพิ่นลูกเพิ่นอยู่ข้างบ่อนแม่ใหญ่
ไหว้รูป
อืม
ว่าจังไดคุณยาย
คันบ่ไหว้ลูกมันจ้างก็บ่พัน
โอ้
ค่ะก็ได้ยินแม่เพิ่นว่าเนาะแม่ขายเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
อืม
ถ้าไหว้ลูกเพิ่นถ้าขอนี่สิฝัน
อืมบ่ไหวบ่พันเลย
อืม
สิฝันเกี่ยว
อืม อืม
แล้วก็ฝัน
โจ้ต่อไปทีละ
บ่ค่อยพลาด
ค่ะ
อืม
คันฝัน
ที่ถือมาสามงวดซ้อนที่เฮาพากันฟังเบิ่งว่าแม่คายนี่สิฝันแม่นบ่แม่นแม่นทุกงวด
ค่ะค่ะได้ขอเนาะ
เพิ่นบ่กล้าออก เพิ่นบ่กล้าออกคลิปสินะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ว่าฝันให้แน่แม่แม่ฝันเขาอยู่
อืม
อืมค่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่า โอ้ย แม่บ่หัน
แม่บ่หันเว้า
บ่หันเว้าอืม
บ่หันเว้า
อาย
อืม
ค่ะ เพราะว่าก็ได้ฟังมาสามเทื่อเนาะ
อืม
ก็เลยขอให้เพิ่นเว้าเพิ่นมาเล่นกับคุณยาย
อืมอืม
แม่นค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เพิ่นพื้อเห็นเสือนั่นตาบนคนอีสานเอาแล้ว
เออ
ค่ะ
ยังอยู่หมอนี่
เจ้คำสามตัว
ค่ะ
อืมอืม
เต็งกำลังมาติดตามค่ะ
ยังเจคำบ่ทันได้เอา
เออ
เจคำสามตัวเต็งเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามาคืนนี้ได้ยินแม่เพิ่นเว้าว่าโอ้ยลูกเอ้ยยังฝันดีกว่าเก่าว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นอธิษฐานผัวเพิ่นนู่น
เออ
ค่ะขอเลขนำพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
เออเออ
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
เออ
คันขอยามใด
ขอจังไดเพิ่น
คุณยายว่าบ่พลาดเดะ
ค่ะขอ
เพิ่นว่า
พันยามบ่ไหวเพิ่นบ่ได้พันบ่นั่น
แม่เว้าจังไดเมื่อคืนนี่เว้าเบิ่งแม่
อ้อ
แม่ว่าเออพ่อใหญ่เอ้ยมาบอกเลขนี่เด้อเลขสามโตแม่ว่า
ค่ะ
นบมือขอบ่ค่ะ
ขอในลูกเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้นั่งขอในรูปเว้ากับรูปว่าซะง่ายๆเนาะ
เออบอกกับลูกพ่อใหญ่ตายพ่อใหญ่ผู้เพิ่นตายล่ะ
ค่ะ
อืมมันก็เลยฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมคันบ่ไหวเพิ่นนั่นบ่ฝันยังว่า
ค่ะ
แม่ยังบอกอยู่เรื่อยเนาะ
มันทุกข์แห่งยาก
ความวายของแม่นี่จังไดแน่แม่
เองทุกข์แห่งยาก
ว่าจังได๋แม่ก็ว่าแห่งทุกข์แห่งยากก็คือเจ้าเห็นนั่นล่ะ เจ้าอยู่นำข่อยเจ้าก็เห็นตัวข่อยทุกข์ข่อยยากเจ้าก็ทุกข์คือกัน
ค่ะ
เคยทุกข์มานำกันจั่งซี้บ่
อืมจนจานี้จากกันแม่ว่า
อืม
มาบอกเลขในเด้อบ่เทื่อมันถึกแม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ
แล้วมันเข้าความฝันบาดนี้อืม
อืม
ความฝันแม่นี่
ค่ะ
ค่ะ
อืม คันบ่ไหว้เพิ่นจ้างก็บ่ฝันหยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
ดอกพันเหลนพันหยังก็บ่ฝัน
อืม
คันว่าหาเพิ่นน่ะคือจังฝันโลดได้
ฝันเห็นเพิ่นโลด
ค่ะ
คือใส่เลขแล้วว่า
ค่ะ
อืม
แต่ก่อนนี่ก็ไหว้เพิ่นสามเทื่อก็
เออ
เข้าสามงวดเลยเนาะ
อืมอืมก็ถูกแล้วเนาะเว้ยเนาะ
อื
เฮาหั้นบ่ซื้อ
มค่ะ ค่ะแต่ว่า
อืม
คุณยายนี่ก็บ่ซื้อแต่ว่าไหว้ยามใดเพิ่นก็
ให้อยู่
เข้าทุกเทื่อให้ทุกเทื่อ
อืมอืม
มางวดนี้เพิ่นมาให้แนวใดแม่
นี่บ่
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่าจังไดนี่
โอ้บ่ว่าจั่งใดดอกเพิ่นแม่ว่าสิเฮ็ดบุญนำเพิ่น
ค่ะ
อืม เจ้าก็ตายล้นด้นแล้วข้อยบ่ได้เฮ็ดบุญนำเจ้าจักเทื่อ แม่ว่าจั่งซี้
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม เท่านั้นละแม่พันธุ์
อายุเล่าเอาอายุเล่าโลด
อืม อายุเนาะ
อืม
อายุเลาก็
92โอ้72
72ค่ะ
ตื่นเถอะ
กับฝันเห็นนั่นเด็กอยู่ในเสื้อก็90 บ่ค่ะคุณยาย
90
90ในแขนเสือ
ค่ะ
หูอยู่ตัวเสือมากะแลง
ค่ะ
เพิ่นพื้อเสียออกเนาะ
เพิ่นพื้อเสือ
ค่ะ
แต่ว่าป่าบนคนอีสานลงไปแล้ว
ของมันแม่นคนใต้พื้อใด
ค่ะ
คลิป
มันพื้อเองมันเสือก็ว่า
ก่อนหน้านี้
ค่ะ ตัวนี้ ตีจากไสค่ะนี่
ตีจากคนใต้สามคน
คนตายสามคนคุณยายกับ
อืม อืม
30
อืม
คนตายสามคน
003 เนาะ
อืม
003 พอมันตายหลายสามคน
หรือ 30ก็กลับเอา
แต่ว่าค่ะฝันคุณยายกับฝันเห็นคนตายนำบ่ค่ะ
อืมอืมมีแต่คนตาย
3003
คนตายสามคนจังสิบ่
อืมก็เลยเอา30นะนางเนาะ
ค่ะ
โอ้
003
มางวดนี้คุณยายเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ72อายุของ
เออเออ
อายุเนาะ
สามีเพราะว่าเพิ่นได้ตั้งท่าทำบุญน้ำ
อืม อืม
แม่นค่ะ
สามีเนาะ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะกับบ่แน่
อืม
บางครั้งนั้นอายุก็สำคัญเพราะว่า ฝันเห็นแล้วก็ได้เฮ็ดบุญเลยเนาะ
อืม
ค่ะ
เฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะ
สั่งซื้อหมาก300ก็30คือเก่าเนาะแม่เนาะ
30คือเก่าเออ
ค่ะกระตกลงตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
ถือว่าย่ำซะ
อืมอืม
ค่ะ
อืม
เขาเด็กเขาแล้ว
ค่ะเข้าแล้วเลขคุณยายว่า
คุณยายอะ
คุณยายว่าเข้าแล้วเลขค่ะ กับว่าแน่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายก็มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีลูก
ค่ะกะ
บ่เท่านี้ละ
ค่ะกะ
อืม
โศกๆมันๆนำกันเนาะค่ะเนาะ
เอ อสาธุ
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณ
ให้ห่างให้มีหมดทุก
ขอบคุณค่
ค่ะ
ผู้ทุกคน
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ข่ายค่ะค่ะแม่ข่ายนี่เพิ่นฝันนะคะก่อนเพิ่นสิฝันเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ขอเลขขออธิษฐาน
ะ
กับสามีเนาะค่ะผู้เสียชีวิตเนาะค่ะว่าทุกข์ว่ายากเนาะค่ะเพิ่นก็ขอค่ะค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นคนตายเนาะค่ะฝันเห็นคนตายสามคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันเห็น ตัวเลขค่ะตัวแดงจึงคืงอยู่สายเสือมะกะแลงเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะตัวเลขแดงจึงคืงกับ90ค่ะ003นี่ก็คนตายสามคนเพิ่นว่าเนาะค่ะอายุผัวเพิ่นก็72ปีเนาะค่ะ ค่ะวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของแม่ค่ายเนาะค่ะค่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้าน ของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจข้ามสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ